เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผมให้ลองตัว Zeniflex ไป
ก่อนหน้านี้ลุกลามมากนะครับ ทั้งปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเข่ามีเสียงปวดหลัง
แล้วเป็นยังไงบ้างผลที่ทานไป
คือผมลืมไปเลยว่า <laughs> ปัญหาคืออะไรเพราะว่าหลังจากที่ผ่านเวลามาเกือบ15
ครับ
วันเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าเฮ้ยร่างกายมันเปลี่ยนไปนะอาการไอ้ปวดข้อปวดกระดูกอะไรเงี้ยมันลืมไปเลยอะว่าเราเคยเป็นอะ
คือพี่เอเคยรู้จักคำว่า UC2 ไหมครับพี่
เพิ่งรู้จักนี่แหละครับ
เพิ่งรู้จักใช่ไหม
คืออะไรครับ
ตัว UC2 อะครับมันจะเป็นเหมือนตัวหุ้มกระดูกข้างใน
ครับ
ทำให้ที่วันนั้นพี่เอบอกว่าเฮ้ยปวดกรอบกรอบแกบแกบบางทีเสียงดังจนแบบเกิดอาการ panic อะ
อายด้วย
ใช่ไหม <laughs> ด้วยคือถึงว่าเรียกว่าการ panic ได้เลยนะเพราะว่าเวลาที่ปวดกรอบกรอบแกบแกบเนี่ยมันเป็นด้านในแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยด้านในเราเป็นอะไรยังไงบ้าง
แต่มันน่ากลัวนะ
ใช่มันน่ากลัวมากๆและที่สำคัญเลยผมก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวหุ้มข้อกระดูก
ครับ
ข้างในแล้วเพิ่มให้น้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อมันดีขึ้น วันนั้นเห็นพี่เอบอกว่านอกจากที่พี่เอทานเองแล้วได้ไปแนะนำต่อเพื่อนแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
แหมก็เป็นเพื่อนเก่านะฮะ
ครับผม
ไม่เจอกันนานมากแล้วเมื่อก่อนเขาเป็นนักกีฬาแข็งแรงมากชื่อพี่โจ
ครับผม
ครับเขาก็เห็นผมยกน้ำหนักหนักมากๆเลย
อ่าฮะ
วิ่งแบบว่าแข็งแรงแบบเหมือนไม่ใช่วัยแบบ47นะฮะ
ครับ
คือเมื่อก่อนเขาแข็งแรงกว่าผม
ครับ
แต่ตอนที่เจอกันเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะดูแลสุขภาพยังไง
ครับผม
มันก็เป็นช่วงแหมผมก็ไม่อยากบอกว่าก่อนหน้านั้นผมมีปัญหาเหมือนเขาแหละน้ำหนักก็เพิ่มน้ำหนักก็เยอะนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เข่าก็ปวดข้อก็ปวด
ครับ
คือไม่สามารถออกกำลังกายได้อย่างที่ต้องการแต่มันเป็นช่วงที่แบบผ่านไป15 วันแล้วไงผมก็เริ่มกิน
ใช่
Zeniflex มาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยแนะนำเขา
อ่าฮะ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณแบบอาทิตย์กว่า
ครับ
เฮ้ย กลับมา new look พี่โจ
คือยังไงคือลุคพี่โจทำไมแบบมันตกใจขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
คือเขากลับมาแข็งแรงเร็วมากแล้วก็อาการต่างๆที่เขามีเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนผมอ่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ยลืมไปเลยว่ะแล้วก็ยกน้ำหนักได้เยอะอาการปวดข้อปวดเข่าอะไรต่างๆนะโดยเฉพาะปวดมือเนี่ยเวลายกน้ำหนักมันหายไป
อืม ครับผม ถ้าเราไม่ได้ทดลองเองหรือว่าถ้าวันนี้พี่เอไม่ทดลองเองอ่ะผมเชื่อว่าพี่เอต้องไม่รับตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์แน่นอน
ผมเชื่อยากเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทราบว่าถ้า Product มันได้มาตรฐานนะครับ
ครับ
ผมก็คงไม่รับเพราะมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรที่เราต้องแบบบริโภคเข้าไป
ครับผม ถู ก อ่าฮะ
แต่ถ้าบริโภคเข้าไปแล้วมันได้ผล
ครับผม
เราก็อยากแนะนำให้กับแหมคนที่เรารักนะ หลังจากที่ผมได้ใช้ Zeniflex ไปสักพักหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
เหมือนผิวมัน glow ขึ้น
ถูกพี่
ตรงนี้ช่วยไหม
คือตัวนี้มันจะมีทั้งวิตามินซีเรารู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีครับมันจะช่วยเรื่องของผิวพรรณทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นและที่สำคัญคือมีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยนะครับผมเหมือนตอบโจทย์สำหรับหนึ่งเลยนะครับคนที่สูงวัย หรือไม่งั้นก็กลุ่มวัยทำงาน
ครับ
ที่ชอบเดินบ่อยๆแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกายบ้างหรือเวลาออกกำลังกายแล้วโอ้โหยกหนักๆปวดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แข็งแรงอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องแบบว่าดูสุขภาพดีด้วย
ถูกต้อง ใช่สำหรับใครนะครับที่มีโรคเกี่ยวกับกระดูกนะครับหรือว่ากรอบกรอบแกรบแกรบตัวนี้มันจะไปช่วยเสริมสร้างจากภายในสู่ภายนอกตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ
ครับ Zeniflex ครับ
Zeniflex ครับผมพลาดไม่ได้นะครับ